จะมีบาปเป็นบาปให้กูผู้เฒ่าก็จะไม่ให้ได้บาปเพชรเวียนกูเนาะสูว่าซั่นดอก
โอ้ยพ่อสวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ
ครับได้หยังมาหา
แอร์ลินนะแม่
ครับ
กาแฟให้ตาแอร์แต่ว่าตาแอร์ชงใส่แอร์ลินด้วยนะครับ
ครับ
เลยอายุโมโตะ
ผงชูรส
อย่าไม่ใช่สูตรพัดนะ
เอ่อยาวสุด
สูตรพัดยายหลิงไม่ชอบมันต้อง original
บ่เอานะ ครับ
เนี่ย
ฮะ
เป็นยังเป็นยังเวลาเขียนสื่อว่าเอ่อขอก็แบบ
ของถือๆขันเจ้าของบ่ได้ใส่น้ำนี่ซื้อมาแต่ของถือๆไม่แม่
เช่น
ใส่มาผงชูรสครับอืมกินลงไปใส่สามช้อนหมูยังบ่มีอันนี้ยังไปหวานเอียเลียไปเลย
ผงที่รสพัดน่ะแม่ มันบ่ได้ถูกเด้มันก็ราคา
เออ ถึก
basic นี่ล่ะแต่ว่ามันแบบ มันอาจจะรสชาติคนละรสชาติ
บ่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 ถ้าว่าอั่น
อีพ่อเลาเป็นคนเลือก
ถ้าว่าอั่นน้ำยาล้างถ้วยว่าซั่นใส่เป็นสามแก้วพุ่นก็ยังบ่มีฟองอยู่ล้างก็ยังอันมันอันยังอันนี้อยู่โอ้ยจะมีบาปเป็นบาปให้กูผู้เฒ่าก็จะไม่ให้ได้บาปเพชรเวียนกูเนาะสูว่าซั่นดอก
โอ้ยมันนี่เป็นสบู่ติบัดนี้
เป็นสสามอย่างแล้วที่แรกก็เอาน้ำยาล้างถ้วยมาล้างจานมาแมันบ่มันคือบ่มีฟองแท้เอาใส่สามแก้วเอาโลดก็ยังบ่มีฟองอยู่อันมันหมูสั่นก็ยังเป็นเคลือบเป็นเคลือบอยู่คือเก่าอยู่อย่าเอามาใส่เด้อพี่น้องเอ้ยบ่ดี
แค่ อันนี้ว่าเป็นผงชูรส
บาดต่อมาก็เป็นผงชูรสเอ้าผงชูรสคือเป็นใส่จังซี่ใส่อั่นเฮ้ยกูใส่หน่อยบ่กูใส่ตักอีกใส่ช้อนหนึงอีก โอ้ย มันบ่แม่นเป็นอันแซ่บเลยบาดนี้มันเป็นคนละรสชาติเลยไป ทั้งหวานอันเป็นอีเลียบ่แม่นเป็นหวานเป็นอีเลียไปเลย
อันที่สามมาปุ๊บ
อันที่สามแม่นสบู่ เคยเห็นเคยได้กินเหือดบ่เหือดสมัยแต่แต่กี้แต่เฮือนสมัยพ่อสมัยแม่เขาเจ้าเฮือนอันเป็นเฮือนชั้นเดียวทั้งใต้มีคอกงัวคอกงัว
สิเอาหยังสิสิเอาสบู่ลักคือเก่า
ภาครักคือเก่าตัว
โอ้กับเปลี่ยนจักหน่อยนี้เรือนกแก้ว
บ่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 
นกแก้ว
คันนกแก้วของอีพ่อชอบ
อันนี้ว่านี่ซอยแบบ แบคทีเรียน่ะแม่แม่
อืม
แบคทีแบคทีเรียเยอะอะไรอย่างงี้
บ่ขายออกมาแล้ว